สวัสดีครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับการ modify LED ไปแล้ว 2 ตอนนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาดูอุปกรณ์ใหม่ๆที่เราจะเอามาใช้กับระบบไฟในฉากกันนะครับ เริ่มต้นเลยผมแนะนำ LED เส้นแบบใหม่นะครับ ที่สามารถยืดหยุ่นได้ แบบนี้นะครับ ใช้กับไฟ 3 โวลต์ อันนี้แสงสวยใช้ได้เลยนะครับ มีทั้งสีแดงแล้วก็สีวอร์มให้เลือกใช้งาน จุดเด่นของตัวนี้ก็คือว่าสามารถใช้หลายๆสีร่วมกันในแบตเตอรี่ก้อนเดียวได้ไม่ต้องต่อตัวต้านทานนะครับ ลองดูสี warm เดี่ยวๆนะครับ สี warm เดี่ยวๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาดูสีแดงกันนะครับ สีแดงจะออกแดงสวยเลยนะครับ จะให้ความเข้มของแสงดีกว่า LED ที่เป็นหลอด 3 มิลและ 5 มิลนะครับ ที่ผมอยากแนะนำตัวต่อมาก็คือไฟมะรุมแบบสั้นนะครับ ตัวนี้มีขนาดที่ความยาว 9 เซนครึ่งนะครับ แล้วก็กว้างอยู่ที่ 6 มิลนะครับ ใช้ไฟ 3 โวลต์ด้วยเช่นกัน ตอนนี้มีสีขาวนะครับ ให้แสงเหมือนกับไฟมะรุม แต่ว่ามีขนาดสั้นกว่า หากใครต้องการแบ่งใช้นะครับ ก็สามารถใช้คัตเตอร์ตัดเป็นดวงๆ แล้วก็บัดกรี สามารถนำไปบัดกรีทีละดวงได้นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อมาที่อยากจะแนะนำก็คือ บอร์ดเชื่อมต่อวงจรนะครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ยผมได้ออกแบบแล้วก็ทำวงจรไว้ที่ 4 จุดและ 5 จุดในการเชื่อมต่อ หลังจากเพื่อนๆมีความต้องการที่จะต่อจุดไฟมากขึ้นนะครับ ผมก็เลยทำไว้ที่ 14 จุดแบบหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาสายเสียบมาเสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบกับรางถ่าน ก็ต่อสายไปได้เรื่อยๆนะครับ 14 จุด เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ด้านท้ายเนี่ยจะเห็นว่ามี พินในการเชื่อมต่ออีก ก็สามารถนำไปเชื่อมต่อกับบอร์ดตัวอื่นได้เรื่อยๆนะครับ ตามที่ต้องการ อุปกรณ์ตัวต่อมานะครับก็คือ resistor นะครับที่อยากจะแนะนำ อันนี้เป็น resistor ขนาด 1/4 วัตต์นะครับ ผมมองว่า resistor 1/4 วัตต์เนี่ยตัวมันใหญ่ไป มันไม่เหมาะที่จะนำมาใช้กับระบบไฟนะครับ ระบบไฟโมเดลอ่ะเราต้องการ อุปกรณ์ที่ตัวเล็กๆนะครับ ผมก็เลยหาตัวต้านทานขนาด 1/8 วัตต์ จะเห็นความแตกต่างว่ามันต่างกันเยอะมาก ลองเปรียบเทียบดูนะครับ หลังจากที่บัดกรีกับหลอด LED แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวต้านทานขนาด 1/8 วัตต์นะครับ จะมีขนาดเล็ก และตัวต้านทานขนาด 1/8 วัตต์จะมีค่าที่ละเอียดกว่า สำหรับคลิปนี้มีอุปกรณ์ใหม่ๆแนะนำเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ